ไปไหน ฮะ ไปไหนสี วุ่นวายจริงๆ สีนี่ หาที่สิงสถิตไม่ได้ ดู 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 ตื่นเช้ามาก็มีแต่บ่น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  อ่ะ ดู มานี่เลย มานี่เร็ว ตี หยุดบ่นแล้วเด้อ หึ หยุดบ่นแล้วเหรอ เหรอ หมดฤทธิ์แล้วเหรอ ฮะ หยุดบ่นแล้วเหรอ เป็นอะไร บ่นแล้วก็เดินไปทั่วบ้าน ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไรคุณหญิง นั่น นั่น เป็นอีกแล้ว เป็นอีกแล้ว เอา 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 เป็นเอาหนัก เอา เป็นเอาหนัก